ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อยากให้เริ่มเรื่อง
ก็
เออ
ได้ครับเขาบอกให้ผมอยู่นิ่งๆแล้วอย่าพูดเยอะครับผมแต่ผมคิดว่าไม่รอดครับผมพูดเยอะๆไปนั่นแหละมีความสุขดีมาเรามาคุยกัน <laughs> ได้
เออจริงๆเปลี่ยนลุคเยอะเลยคนบอกว่า
อืม
มันดูดีขึ้น
ใช่ครับผมทุกอย่างผมทำได้หมดครับผมเพื่อตังค์นะฮะ
ค่ะ อ่า
มันเป็นอะไรที่ไม่ยากอยู่แล้วครับผมใช่ครับหยอกเล่นหยอกเล่นเป็นการหยอกเล่นที่เรื่องจริงนะครับผมใช่ก็คิดว่าถ้าแบบเราผมมาตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนที่เรานั่งหาปลาหากุ้งเนี่ยปีที่แล้วละที่แบบเรารู้สึกเสียดายเวลาชีวิตหลายอย่างมากอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอาไว้30เราจะตั้งใจทำหลายอย่างให้มันประสบความสำเร็จตามที่เราคาดไว้นะอาจจะไม่ได้สูงมากแต่แบบเป็นตามที่แค่เรารู้สึกว่าพอใจก็พอใจแล้วครับผม
อ๋อ อ๋อ อะไรที่เราวางไว้อะคะใน
วางไว้อย่างแรกนะฮะหยุดหาปลาหากุ้งก่อนนะครับผม
อ่าหยุดเลย
ซึ่งผมก็หยุดได้พอหยุดได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ตอนแรกผมยาวถึงก้นแล้วนะ
เออ
ใช่ผมก็ลุกขึ้นมาตอนตี
เออ
3นะแล้วก็ถือกรรไกรแล้วก็แบบ เอาเว้ยแบบ กูยอมไม่เป็นทาซานแล้วก็ได้วะอะไรเงี้ยเพราะผมชอบผมยาวไงแล้วแบบเราชอบเล่นเป็นผู้หญิงเราชอบแต่งตัวแล้วเรารู้สึกว่าการใส่วิกเนี่ยมันไม่ได้เหมือนผู้หญิงจริงๆใช่ไหมเราก็เลยแบบไว้ผมยาวแต่เราก็เอาไว้เอากรรไกรอะตัดทิ้งเลยผมใช่ครับผม
เออ อ่าอ่า
วินาทีตอนตัดเป็นไงบ้างคะตอนนั้น
ก็มันนั่งแชบอะครับผมใช่
ไม่เพราะว่าห
มันนั่งแชบแหละ
นั่งแชบ
ลายคนบอกว่าเสียดายนะผมแน็กยาวมากแล้วและดีด้วย
เออ เออ
ใช่ครับผมตอนแรกผมมันก็ยาวแล้วก็แบบผมตัวผมอะสวยกว่าผู้หญิงหลายคนด้วยไง
ใช
ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็น่าเสียดายนะแต่ในเมื่อเราจะ30แล้วเนี่ยเราก็โตขึ้นหลายอย่างแล้วก็อยากลองดูว่าแบบเฮ้ยมาหาอะไรทำที่มันเป็นแบบคนปกติบ้างแล้วก็แต่งตัวแบบดีๆบ้างแต่มันดีไม่ได้100%หรอกหลายคนก็พยายามแบบคุมบอกว่าให้เราคุม
่
IG ให้มันเป็นโทนอะไรเงี้ยซึ่งผมบอกว่าชีวิตผมไม่ได้มันเป็นแบบนั้นอ่ะแล้วที่หลายคนติดตามผมมาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเพราะผมเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาเห็นความที่แบบ
จริงเรา
ตลกความสนุกของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยยังมีโอกาสโชคดีที่แบบสามารถทำสลับไปสลับกันมาได้อะไรแบบเนี้ย
อ่
พอมา
ครับ
า
แต่งหล่อๆแล้วเขินไหมคะจากปกติที่มันแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยพอกลับมาแต่งหล่อ
ไม่ เรียกว่าจากสกปรกดีกว่าฮะ
เออแบบบ้านเลยทีเดียว
เรียกว่าจากสกปรกมาแล้วก็ต้องมาใส่แบบสูทใส่อะไรข้างในครับมันก็เป็นอะไรที่อาจจะแบบว่าอึดอัดในบางช่วงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแบบไม่ได้งานจริงจังเนี่ยผมข้างในผมก็จะเป็นเสื้อคอกระเช้านะแล้วข้างนอกเป็นสูทพอเลิกงานปุ๊บผมก็ฉีกสูททิ้งแม่งเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ให้เกียรติสถานที่นะครับผมเนื่องจากเราก็ไม่ได้ให้เกียรติไปหลายที่นะแต่ว่าเป็นแบบไม่ได้เป็นอะไรที่แย่นะเราเป็นสนุกเวลาเราไปเล่นร้องเพลงคอนเสิร์ตแล้วก็แต่งตัวแบบ
เออ เออ ค่ะ
feel ของเราแต่ถ้างานไหนที่เขามีผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ต้องยอมแต่งแบบเขาก่อนอะไรแบบนี้ครับผม
อืม มัน มีรูปหนึ่งที่เราแบบว่าเซ็ตผมเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบอกว่าชมว่าหล่อมากแน็กชาลีกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม ครับไม่วันนั้นจริงๆก็เป็นวันที่แบบเราเริ่มลดเริ่มผมเริ่มลดน้ำหนักกันนะแล้วก็เริ่มอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้แบบไปลองถ่ายแบบแบบจริงจังดูอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นกระแสอะไรเงี้ยก็ต้องแบบ
เออ ค่ะ
ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับทั้งความโชคดีทั้งดวงทั้งจังหวะทั้งแบบในหลายอย่างทั้งที่จริงๆผมเนี่ยโคตรแก่แล้วเนี่ยเหมือนน้องเมื่อกี้ถามผมนึกว่าผม
ไม่แก่ค่ะไม่มีใครแก่
ใช่เราแก่เท่าๆกันเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ ใช่ แน็กมันมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าแน็กชาลีอ่ะเป็นคนหล่อที่ใช้ความหล่อไม่เป็นเราคิดยังไงกับคอมเมนต์นี้คะ
ถูกต้องครับผม
เอ
<laughs> จริงไม่ใช่หรอกแค่เรารู้สึกว่าจริงๆเราผ่านมาทุกจุดแล้วเราตอนเด็กเนี่ยเราถ่ายแบบมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่9ขวบจนอายุ17
อ
18ที่แบบ เราแบบหน้าเดฟมากเราถ่ายแบบเราแต่งตัวมาจนมันหมดแล้วอะจนมันรู้สึกว่าแบบเราอยากใช้ชีวิตที่มันสบายสบายดีกว่าแล้วก็ใส่รองเท้าแตะแล้วก็ไม่ใส่รองเท้าเป็นเดือนเป็นปีเลยผมทำมาหมดแล้วผมมีความสุขอะไรเงี้ยเหมือนแบบชีวิตมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
จนตอนนี้นะเราก็ลองมาปรับลุคอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ปรับหรอกเราก็เป็นของเราเนี่ยแหละแค่ว่าเขาก็ยัดเยียดเอาเสื้อผ้ามาให้เราใส่แต่เราก็มีความสุขนะพอเราใส่ปุ๊บมันก็ชินดีเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเลิกงานปุ๊บเราก็ถอดมันออกแล้วอะไรเงี้ยครับผม
เออพอเราประกาศรับงานแบบนี้งานมันเยอะขึ้นไหมคะช่วงนี้ไปถึงไหนแล้วว่าปลายปีหรือยัง
คือจริงๆอ่ะผมว่าคิดว่าจะทำให้ได้นานที่สุดอะนะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมอ่ะถ้าใครรู้จริงๆเนี่ยงานผมเนี่ยเยอะมากในไลน์ส่วนตัวผมอะไรนะแต่ผมดันไปผิดพลาดคุยกับคนหนึ่งนะฮะที่เป็นผู้จัดการผมตอนเนี้ยว่าแบบว่ามาเดี๋ยวผมจะตั้งใจทำงานซึ่งเราเป็นคนพอเราพูดว่าเราจะทำงานปุ๊บเนี่ยเราเป็นคนรับผิดชอบเมื่อเรารับผิดชอบมีงานเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ทดลองงานให้เต็มที่ทดลองสินค้าเหมือนถ้า4ปีที่แล้วที่ผมเคยมีกระแสใช่ป่ะมันจะเป็นของสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นขนมเพราะผมจะไม่รับอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์เลยเพราะว่าชีวิตผมเนี่ยไม่ทาครีม
ค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้
ไม่เคยบำรุงผิวหน้าไม่เคยเซ็ตผมอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเนื่องด้วยมันมีผลิตภัณฑ์ที่แบบมันเป็นออร์แกนิกแล้วมันไม่แพ้แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แย่นะกับการที่เรามารับสบู่อาบน้ำหรือแบบผลิตภัณฑ์ทาหน้าทาตัวซึ่งถ้ามันทาแล้วเราไม่แพ้เนี่ยเราก็สามารถทำงานให้เขาได้อะไรเงี้ยหลายตัวผมเสียดายนะที่ผมปฏิเสธไปเนี่ยมันเยอะมากนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เวลาทดลองอะไรที่นานแล้วก็แบบบางอย่างมันไม่เห็นผลจริงๆอะไรเนี่ยผมก็ต้องแบบขอโทษที่แบบไม่ได้ทำให้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ
อันนั้นคือที่ผ่านมาแล้วถ้าเกิดว่าพวกพี่ๆเขาอยากจะกลับมานี่ยินดีไหมครับตอนนี้
ค่ะ
ยังไงนะฮะ
หมายถึงสิทธิผลิตภัณฑ์อื่นๆ
product ติดต่อเข้ามา
ผลิตภัณฑ์ต่าง
ที่ปฏิเสธไปอ่ะอยากกลับมาแล้วอะไรเงี้ย
ถ้าตัวที่มันไม่ได้จริงก็ไม่ได้จริงหรือตัวที่แบบบางคนเขาส่งมาแล้วแบบบางทีแบบด้วยอย.ด้วยสินค้ายังไม่พร้อมจริงๆเนี่ยผมก็จะมีการคัดกรองที่แบบต้องชัวร์มากๆเพราะเวลาผมไลฟ์หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยผมจะพูดตลอดถ้าอะไรผิดพลาดเนี่ย
ๆเราก็ยังคัดเลือก
คุณไปด่าเจ้าของเลย
ค่ะเออ
แล้วก็มาด่าผมด้วยและถ้าอะไรที่เจ้าของโกหกเนี่ยมาหาผมไปแจ้งความพร้อมกันเลยผมก็จะแจ้งความลูกค้าที่จ้างผมนั่นน่ะเพราะผมเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วทุกอย่างสินค้าอะไรที่ผ่านมาที่ใช้กับผมเนี่ยมันต้องใช้แล้วมันไม่แพ้จริงๆใช้แล้วมันหรือกินแล้วมันแบบปลอดภัยจริงๆอะไรเงี้ยผมแบบก็ทดลองจริงๆทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า
อะไรนะ
เป็น QC ตรวจสอบให้แล้ว
ไม่เขาเรียกว่า
เป็น QC ให้ไหม
เป็นหนูน้อยนักทดลองนะครับผม
อ่าทดลองให้ก่อน
คือทดลองหมด ของอะไรกินได้กินไม่ได้ผมแม่งลองกินหมดทุกอย่างลองทำหมดแต่ว่ามันเป็นสนุกอะนะแล้วตอนหลังผมก็มาแบบสนุกใน TikTok ที่ผมได้รู้จักด้วยอะไรเงี้ยก็ดีมากๆนะฮะวันนี้ก็ได้เจอพี่ใหญ่โตที่พี่เขาอยู่ใน
ค่ะ
TikTok นะ
เออเออเออ
ผมก็ไปถามว่าช่วยปลดบล็อกผมทีได้ไหม
แล้วพี่ว่าไงพี่บอกว่าไง
<laughs> เพราะว่าเรา
พี่ก็บอกว่าที่น้องเพิ่งกินอาหารหมาไปใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะมันก็มีกฎเกณฑ์หลายอย่างในที
กฎเกณฑ์ TikTok มันเย่อะ
เขาซึ่งเป็นของจากประเทศจีนด้วยนะครับผมซึ่งเขาจะเคร่งหน่อยแต่ตัวผมเนี่ยบางทีมันก็ทำอะไรเกินไปก็ต้องยอมรับไปนะครับผมแต่ก็ขอร้องครับช่วยปลดล็อกผมทีครับผมให้
อืม ยังไม่ได้ปลดเหรอ
ไม่แบบให้มันแบบว่า
มีหลายเรื่องไง
ให้มันดีกว่า
ช่วยเปิดกั้นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะแต่ก่อน
กว้างขึ้น
อ่า
ผมไลฟ์แล้วแบบคนดูเยอะอะไรเงี้ยตอนหลังแบบว่าไลฟ์พวบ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 
คนดูเยอะ
เออเออ
เลยอะไรเงี้ย ใช่แต่ว่าน่ารัก TikTok ก็ถือว่ามีบุญคุณกับผมมากเลยนะครับผมใช่
ค่ะอ่ะ
Tinder ด้วยครับผม
แน็กชาลีนอกจากเราหล่อแล้วเรามีความสามารถด้วยได้ข่าวว่าขับเครื่องบินได้
คือจริงๆเนี่ยการขับเครื่องบินได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยนะการขับเครื่องบินได้เนี่ยทุกคนที่ยืนดูผมอยู่หรือฟังอยู่เนี่ย
ค่ะ
เรื่องยากที่สุดของการขับเครื่องบินเนี่ยอาจจะต้องผมพูดตรงๆนะใครจะมองไม่ดีอะไรคุณต้องมีตังค์ก่อนถ้าคุณมีตังค์เนี่ยใครก็ขับเครื่องบินได้แต่ถ้าเราพูดถึงความสามารถเนี่ย100คนเนี่ยขึ้นไปเป็น
เออ
co-pilot เมื่อไหร่หรือขึ้นไปนั่งข้างข้างคนที่ขับเป็นเมื่อไหร่แล้วคุณบินอยู่เนี่ยแล้วคุณลองจับจอยจับ stick ของมันแล้วก็ขับเคลื่อนดูเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยการขับเครื่องบินการยากของการขับเครื่องบินหรือว่าเครื่องร่อน UPL ต่ำๆขึ้นไปเนี่ยแล้วก็มันจะยากตรงการจอดมากกว่าหรือการ solo flight อะไรพวกนี้มันจะยากแต่ถ้าทุกคนมีเงินหรือว่าใครที่จบปริญญาตรีเนี่ยหลายที่เนี่ยเขามีการรองรับนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ให้ทุนการศึกษาหรือว่าเป็นแบบการที่จะแบบถ้าคุณจริงจังอยากเป็นนักบินพาณิชย์อ่ะมันมีที่ที่เปิดใจเปิดให้โอกาสคุณหลายที่มากให้ได้ทดลองอะไรเงี้ยครับผม
ตอนนี้เหมือนหลายคนคิดว่าเราแบบจริงจังใช่ไหม
ผมมาจริงจังมากคือจริงๆถ้าใครรู้จักผมเนี่ยผมชอบอะไรหลายอย่างมากแต่สิ่งที่ผมชอบแสดงออกไปผมชอบแสดงความสุขแสดงความไร้สาระของผมอ่ะเพื่อแบบอยากดูว่าคนจะคิดยังไงแล้วก็มันเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบให้คนด่าเล่นนะมันมีความสุขดีตรงที่แบบเราเห็นคนด่าเราแบบโง่ด่าไม่มีอนาคตอะไรแต่จริงๆเราก็รู้ตัวเราอยู่แล้วว่า
เออ เออ เราทำเบื้องหลังเยอะไว้
เราทำอะไรแล้วสำคัญสุดนะลองนึกกันดีๆผมทำงานตั้งแต่9 ขวบแล้วซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงผมผมอาจจะดูไร้สาระอะไรผมก็ไร้สาระจริงๆของผมไปนั่นแหละ
อืม อ่ะ
ดูแบบบางช่วงมีสติบ้างบางช่วงแบบไม่มีสติบ้างก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอยเตือนผมผมคนชอบมากคอมเมนต์ที่ด่าผมตรงๆหรือแบบ
อ่า
คุณให้สติผมให้อะไรอ่ะผมก็จะจดจำอ่านแล้วก็จำไว้แล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวของผมอะไร
ค่ะ ค่ะ แน็ก
แสดงว่า
เงี้ยครับ
ชาลีจะ
เราไม่นอยใช่ไหมคะเวลาโดนคอมเมนต์ต่างๆไม่นอยไม่แบบฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้อยผม โอ้ยชิลสบายโอ้ยถ้าผมฟ้องนะผมรวยไปแล้ว
เออแต่เราไม่ฟ้องใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่า
เพราะว่าอะไรเพราะแม่เพราะผมหนึ่งแล้วนะเพราะแม่ผมอีกคนนึงผมเนี่ยอย่าง2 ปีที่แล้วเนี่ยผมโดนแบบเด็กๆอ่ะ ด่ายันพ่อแม่เอาผมไปเปรียบเทียบกับควายอะไรเงี้ยซึ่งผมชอบมากเลยนะเพราะว่า
<laughs> อุ้ย แล้วเราก็ cover เลย
ผมเห็นเยอะมากแล้วแต่ละคนใน FC ผมอ่ะก็แบบแคปหมดเลยเพราะว่าการแคปเป็นหลักฐานเนี่ยไปฟ้องแล้วแบบฟ้องในขั้นต่ำเนี่ยมันไม่ได้ถูกนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่นิสัยผมมันไม่ใช่อย่างนั้นนึกออกป่ะผมก็แบบนิสัยผมยังไงอย่างนั้นแม่ผมอีกที่รู้สึกว่าแบบ เขาคือเด็กอ่ะคนพวกนั้นอ่ะถ้าคุณฟ้องไปสุดท้ายคนที่เดือดร้อนอ่ะคือ คุณพ่อคุณแม่ของเขาแล้วผมรู้สึกว่า ให้ทุกคนอ่ะทำกับผมได้คนเดียวพอนะไม่ว่าจะเป็นการด่า การอะไรเนี่ยไม่เป็นไรคุณด่าผมได้เต็มที่หรือว่าไหนผมทำอะไรที่มันผิดพลาดเนี่ยก็กระหน่ำผมนะให้ยับไปเลยนะครับผมเป็นคนที่แบบยอมรับความจริงแล้วก็ชอบอยู่ในแบบสิ่งที่แบบมันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยส่วนใครจะไปฟ้องมีดาราหลายคนนะที่เขาใช้การฟ้องเนี่ยเป็นอาชีพแทนแล้วนะตอนเนี้ย
ค่ะ อุ้ยจริงเหรอ
เพราะว่าการฟ้องเนี่ยข้อดีของมันเนี่ยคือ เงียบและคุณไม่สามารถมันมีจดหมายมันมีสัญญานะฮะว่าคุณห้ามออกมาประกาศว่าคุณโดนฟ้องอะไรเงี้ย
อ๋อ
หลายคนเนี่ยรวยเรื่องนี้ไปแล้วถ้าผมฟ้องจริงตอนนั้นอ่ะผมคำนวณได้เนี่ย
ประมา
ด่าผมเนี่ยประมาณเป็นล้านคนนะครับ
ณ โอ
ที่ผมฟ้อง้ได้
100 ล้านนี่คือ
ด่าขั้นแบบด่าพ่อแม่ด่าแบบเด็กๆที่ด่าส่งเสียงมาด่าแบบ ไอพี่แน็กขี้อย่างเงี้ย
แต่เราชอบใช่ไหมล่ะ
ผมโคตรชอบฟังเลยเพราะว่าแบบมันน่ารักอ่ะผมไม่ได้โกรธเคืองอะไรเด็กคนนี้เพราะว่าเด็กพวกนี้พอผ่านอายุไปอีกไม่เกินสักพักหนึ่งเขาจะรู้สึกเองว่า
อ่ะ
สิ่งนั้นอ่ะเขาไม่ควรทำแล้วก็อาจจะรู้สึกผิดบ้างอะไรเงี้ยคือเขาจะซวยตรงที่ถ้าเขาไปทำกับคนอื่นเขาจะโดนฟ้องโดนอะไรแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆอ่ะจะเดือดร้อนแต่ตัวผมเนี่ย
อ่า ค่ะ
ด่าไปเถอะพ่อแม่ผมตัวผมเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเงี้ยใช่
ค่ะแน่
แต่ก็มีมาไลฟ์เตือนเด็กๆเหมือนกัน
ไลฟ์เตือนเด็กๆผมจะไม่ค่อยสามารถได้เตือนมากนะเนื่องด้วยผมจะไลฟ์สอนเวลาผมไลฟ์เนี่ยจะมีโหมดจริงจังแล้วก็โหมดไม่มีสาระเลยโหมดจริงจังของผมก็คือผมจะพูดในเรื่องที่ผมรู้จริงเท่านั้นนะครับรู้จริงทราบจริงผมถึงจะกล้าสอนซึ่งถ้าผมวันไหนผมไลฟ์หรือผมพูดอะไรที่ผิดพลาดเนี่ยพวกคุณก็ต้องเตือนผมด้วย
อ่า
มาปรับปรุงกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแม้ถ้าจริง
อย่างล่าสุดมาก็เป็น อย่างเรื่องล่าสุดก็ที่ว่ามาสอนเรื่องการศึกษาแนะแนวเรื่องการศึกษา
คือผม
ๆโอ้ไม่ได้ทันแล้วอ่ะ
ไปไลฟ์ซ้ำสองประมาณว่า
ไม่ทันแล้ว
อย่าเอาผมไปเป็นตัวอย่างนะก็คือว่าคือผมพูดในไลฟ์แบบชัดเจนหมดแต่ว่าการที่คนตัดอะไรเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ตรง
หนูขออีกหนึ่งคำถาม
100% คือผมเรียนไม่จบเนี่ย2ที่แล้วผมก็ขอว่าค
ยังไม่ทันเลืย
อผมก็แค่พูดว่าถ้า ไม่ทันแล้วใช่ไหม
อ่ะทันแน่นอนจะทันหนึ่งคำถาม
ก็คือผมจะพูดกระชับแล้วกันว่าคือผมอ่ะไม่ได้อยากให้เอาตัวผมเป็นตัวอย่างในการสอนต่างๆนะครับผมที่ผมพูดถึงเรื่องการเรียนเนี่ยผมพูดถึงว่าถ้าใครมีโอกาสที่ได้เรียนและอยู่ในประเทศไทยนะครับถ้าคุณมีโอกาสคุณมีทุนจริงๆไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยฝืนเรียนให้จบซะเพื่อที่มันจะได้โอกาสในหลายๆอย่างนะครับมันเทียบกับคนไม่มีวุฒิเนี่ยมัน
เปิดละ
มันสามารถเทียบกันได้จริงๆเลยว่าคุณมีโอกาสมากกว่าแน่นอน เหมือนถ้าผมเนี่ยที่ผมเรียนไม่จบเนี่ยแต่ว่าผมมาดันศึกษาหลายเรื่อง ผมศึกษาทั้งด้านดนตรี ทั้งด้านเครื่องบิน ทั้งด้านอะไรที่แบบเป็นสายอาชีพของผมเองเนี่ยผมเลยเอาตัวรอดได้ แต่ผมก็ยังย้ำนะครับ ถ้าเด็กๆเนี่ยก็อยากให้เรียนได้เท่าที่สุด แต่ถ้าใครเจอหนทางที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองรวยได้ และมั่นใจ 100%ว่ามันจะสำเร็จอ่ะการเรียนอ่ะไว้ทีหลังยังทันอยู่ครับผมใช่ฮะ
โอเค
ขอบคุณทุกคนมาก
insert นิดนึงแน็ก insert ก่อน